กราบนมัสการหลวงพ่อองค์ตื้อ เอ่อ สวัสดี แม่ครูชนรดี แล้วก็หลาน อ่า สุทธิพงษ์ภูลพุทธา หรือหลานตุ๊ตู่ วันนี้เนื่องจากเป็นงานวันเกิดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมของหลานชาย อ่า ชาวคณะทีมนางฟ้าบาสโลบ ท่าบ่อ มาร่วมกันรำอวยพร เพื่อขอพรหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ ให้ท่านได้ไปปกปักรักษาหลานชายซึ่งอยู่จังหวัดพิจิตรนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกำลังแรงกายแรงใจในการ รักษาโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อาราธนาให้หลวงพ่อปกปักให้หลานได้หายเจ็บหายไข้โดยเร็ววันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องตุ๊ตู่นะคะ พวกแม่แม่ป้าป้าได้มารำอวยพรเพื่อขอพรจากหลวงพ่อจากพระเจ้าองค์ตื้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอท่าบ่อ ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองน้อง ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรง หายเจ็บหายป่วย หายวันหายคืน ให้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีค่ะน้องตุ๊ตู่วันนี้วันคล้ายวันเกิดของน้องนะคะ ขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หายเจ็บหายป่วย ขอให้หลวงพ่อองค์ตื้อปกปักรักษาให้หายนะคะค่ะ
Happy Birthday น้องตุ๊ตู่ค่ะ ขอให้น้องตุ๊ตู่แข็งแรง และก็หายเร็วๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊ตู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องตุ๊ตู่ เนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้อง ขอให้หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อจงปกปักรักษาคุ้มครองน้อง ขอให้น้องจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆนะคะ ขอให้หายเร็วๆค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ติ๋งน้องตุ๊ตู่ มื้อนี้ก็คล้ายวันเกิดน้อง ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรง หายเจ็บหายป่วยเด้อ ให้หลวงพ่อองค์ตื้อคุ้มครอง ทั้งน้องทั้งแม่ติ๋งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออวยพรวันเกิดนะคะ ขอให้คณะอาอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อของเราคุ้มครอง ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องตุ๊ตูขอให้สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ตุ๊ตู่สุขสันต์วันเกิดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตุ๊ตู่สุขสันต์วันเกิด ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ มาเที่ยวบ้านน้ำมงบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
ตุ๊ตู่ Happy birthday to you แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
Happy birthday
มาเที่ยวน้ำมงนะค
สู้สู้
หายเจ็บหาย
ะ
ค่ะสู้สู้ค่ะ
ป่วยสู้ๆนะคะ สู้ๆนะลูกนะ